สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งบทที่สองเรื่องแบบอย่างที่ดีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนได้ทบทวนบทเรียนเก่าๆกันไหม วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาทำลับสมองด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเขียนตามรูปที่ teacher ขึ้นไว้เลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะเปิดเพลงและให้นักเรียนเขียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเสียงเพลงนะคะ ถ้าหมดเสียงเพลงแล้วแสดงว่านักเรียนส่วนใหญ่น่าจะเขียนเสร็จแล้วและพร้อมที่จะทำลับสมองกับ teacher แล้ว งั้นไปฟังเพลงกันนะคะเด็กๆ จบเสียงเพลงแล้วเรามาเริ่มทำลับสมองข้อที่หนึ่งกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านใดกอไก่ความกตัญญู ขอไข่ความตั้งมั่น คอควายความมีสติ ให้นักเรียนนะคะพิจารณาดูนะคะว่าข้อไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เดี๋ยว teacher จะเริ่มจับเวลาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเด็กๆ หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ ความกตัญญู ลับสมองข้อที่สอง ชาวพุทธที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรยกย่อง เรียกว่าอะไร กอไก่ แบบอย่าง ขอไข่ ชาวพุทธตัวอย่าง คอควาย ตัวอย่าง ให้นักเรียนนะคะลองพิจารณาดูนะคะ teacher จะเริ่มจับเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ค่ะ ชาวพุทธตัวอย่างนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ลับสมองข้อที่สาม ใครเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ กอไก่แก้วตื่นนอนเองทุกวัน ขอไข่ออน ช่วยแม่ทำงานบ้าน คอควายอ้อยรีบทำการบ้าน ให้นักเรียนนะคะลองพิจารณาดูนะคะว่าข้อไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เดี๋ยว teacher จะตั้งเวลาถอยหลัง ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเด็กๆ มาเฉลยกันนะคะเด็กๆ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อขอไข่ค่ะ ออนช่วยแม่ทำงานบ้าน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้ teacher จะมาสอนพวกเราเรื่องชาวพุทธตัวอย่าง ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของคำว่าชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher มาเลยนะคะเด็กๆ ชาวพุทธตัวอย่างคือชาวพุทธที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรยกย่องและนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต วันนี้นะคะ teacher ได้ยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างแรกคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าและ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หนูพร้อมนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ teacher จะขึ้นตัวอย่างแรกให้ก่อนนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ ว่าพระองค์ทำอะไรและทำไมถึงได้มาเป็นชาวพุทธตัวอย่าง เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสุวรรณสามชาดกไปแล้ว เพราะความกตัญญูที่มีต่อพ่อกับแม่ทำให้สุวรรณสามฟื้นคืนชีพขึ้นมา น้องๆล่ะครับ ได้กตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่หรือยัง ทำได้โดยการเชื่อฟังคำสอนของพ่อกับแม่ เชื่อฟังคำสอนของครู ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เด็กดีจะต้องรู้จักการกตัญญูนะครับ พุทธศาสนิกชนที่ดีควรมีความกตัญญูอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เรามีตัวอย่างพุทธศาสนิกชนที่มีความกตัญญู ส่วนจะเป็นใครนั้นไปชมเรื่องราวต่อไปนี้เลยครับ
นักเรียนคะ ใครรู้บ้างคะ ว่านี่คือรูปใคร รูปพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ครูนำรูปพระเจ้าอยู่หัวมาให้นักเรียนดู เพราะพระเจ้าอยู่หัว ท่านคือตัวอย่างของพุทธศาสนิกชนที่ดี ท่านเป็นศาสนิกชนตัวอย่าง
แล้วชาวพุทธตัวอย่าง เขาทำกันอย่างไรครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พุทธศาสนิกชนที่ดีหรือชาวพุทธตัวอย่าง หมายถึง ชาวพุทธที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ที่เราควรยกย่อง และนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตครับ
นักเรียนคะ พระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นตัวอย่างชาวพุทธที่ดีในหลายด้าน ท่านทรงศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ แต่ตัวอย่างที่ครูจะยกมาเล่า คือเรื่องความกตัญญูค่ะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ากตัญญูรู้คุณคืออะไร คือการรู้คุณและการตอบแทนบุญคุณค่ะ ถูกต้องค่ะพลอย การกตัญญูคือการรู้คุณ รู้จักตอบแทนคุณ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เช่นพ่อแม่ของเรา ครู หรือญาติพี่น้องเป็นต้น นักเรียนลองดูรูปที่ครูนำมานะคะ พระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงงานหนักตลอด ทรงห่วงใยดูแลสมเด็จย่า เวลาสมเด็จย่าเสด็จไปในที่ต่างๆ เราก็จะเห็นภาพพระเจ้าอยู่หัว ท่านเดินประคองสมเด็จย่าอยู่เสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง สมเด็จย่าทรงเสด็จไปณที่แห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่ามีทหารองครักษ์และพยาบาลที่คอยประคองสมเด็จย่าอยู่แล้ว แต่พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสว่า ไม่ต้อง คนนี้เป็นแม่ของเรา เราประคองเองได้ ตอนเล็กๆ แม่ประคองเรา สอนเราเดิน หัดให้เราเดิน เพราะฉะนั้น ตอนนี้แม่แก่แล้ว เราต้องประคองแม่เดิน เพื่อเทิดพระคุณท่าน ครูฟังแล้ว ครูประทับใจมากเลยค่ะ อย่างในช่วงที่สมเด็จย่าทรงเจริญพระชนมายุ พระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จจากพระตำหนักจิรดารโหฐาน ไปยังวังสระประทุมตอนเย็นทุกวัน เพื่อที่จะไปทานข้าวกับแม่ ไปคุยกับแม่ สัปดาห์ละห้าวัน ซึ่งทำได้ยากมาก เพราะพระองค์ทรงมีโครงการเป็นร้อยเป็นพันโครงการ แต่ยังคอยแบ่งเวลามาดูแลแม่ได้มากขนาดนี้ ด้วยเหตุผลนี้ล่ะค่ะ จึงทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์ยอดกตัญญู และถือเป็นพุทธศาสนิกชนตัวอย่างอย่างแท้จริง ยังมีภาพแสดงความกตัญญูของพระเจ้าอยู่หัวอีกมากมายเลยนะคะ ภาพนี้ก็น่าประทับใจค่ะ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูนะคะ ภาพนี้เป็นตอนสมเด็จย่าประชวร พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงดูแลไม่ห่างเลยค่ะ สมกับเป็นชาวพุทธตัวอย่างจริงๆค่ะ ภาพนี้ก็แสดงถึงความรักที่พระเจ้าอยู่หัวมีต่อสมเด็จย่า เห็นแล้วซาบซึ้งใจจริงๆค่ะ หนูอยากเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ แบบพระเจ้าอยู่หัวบ้างจังค่ะ เป็นได้ค่ะ พลอยนำตัวอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวปฏิบัติกับสมเด็จย่ามาเป็นแบบอย่างได้เลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
การช่วยเหลือพ่อแม่ถือเป็นการกตัญญูวิธีหนึ่ง อยากให้น้องๆ ช่วยกันบอกมาคนละหนึ่งวิธีนะครับ ว่าน้องๆ จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้อย่างไรบ้างครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เห็นภาพพระเจ้าอยู่หัวที่ครูการดานำมาให้เพื่อนๆดูที่ห้องเรียนแล้ว บอกได้เลยค่ะ ว่าพระองค์เป็นชาวพุทธตัวอย่างจริงๆ แม้จะทรงงานหนักเพียงใด แต่พระองค์ไม่เคยลืมสมเด็จย่า พระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่สมเด็จย่าอยู่เสมอ เห็นแล้วน่านำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างจริงๆค่ะ
น้อง
น้องๆคะวันนี้ได้เห็นภาพแห่งความประทับใจที่พระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติกับสมเด็จย่าไปแล้ว เห็นถึงตัวอย่างความกตัญญูแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะคะ พระพุทธศาสนิกชนที่ดีควรมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ น้องๆ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักกันทุกคนยังไงล่ะคะ
จากที่ teacher ได้ดูเรื่องนี้ไปนะคะ พอจะสรุปได้คร่าวๆนะคะว่าลักษณะของชาวพุทธที่ดีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีสองส่วนใหญ่ๆนะคะ คือ หนึ่ง ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ สอง มีความกตัญญู เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติหน้าที่ของพระราชโอรสที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระบรมราชชนนีอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าตัวอย่างดีๆแบบนี้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นเด็กดีมีความกตัญญูต่อบิดามารดา และจะทำให้เราเจริญก้าวหน้าได้ในอนาคตค่ะวันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมาให้พร้อมนะคะ แบบฝึกหัดนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ไม่ยากเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรูปที่ teacher ขึ้นให้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะเปิดเพลงทิ้งเอาไว้ และให้นักเรียนเขียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเด็กๆ มาดูคำชี้แจงกันนะคะ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ว่าข้อใดถูกหรือผิด มาช่วยกันทำกันนะคะเด็กๆ ข้อแรกค่ะ ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ นักเรียนคิดว่า เด็กชายคนนี้มีความกตัญญูไหมคะ ถ้ามีให้ตอบถูก แต่ถ้าไม่มีให้ตอบผิดค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือตอบถูกนั่นเองค่ะเด็กๆข้อที่สองนะคะ ช่วยคุณแม่ถือของที่ตลาด นักเรียนคิดว่าเด็กหญิงคนนี้มีความกตัญญูต่อบิดามารดาไหมคะ ถ้ามีตอบถูก แต่ถ้าไม่ตอบผิดนะคะเฉลยค่ะ ข้อนี้ตอบว่าถูกนั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะ เพลินช่วยครูลบกระดานดำ นักเรียนคิดว่าเพลินเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูไหม ถ้ามีตอบถูก แต่ถ้าไม่ตอบผิดค่ะเฉลยค่ะ ข้อนี้ตอบว่าถูกนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่สี่นะคะ พัดดูแลแม่ยามเจ็บป่วย นักเรียนคิดว่าพัดเป็นเด็กมีความกตัญญูไหมคะ ถ้าคิดว่ามีตอบถูก แต่ถ้าคิดว่าพัดไม่มีความกตัญญูให้ตอบผิดนะคะ เฉลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือถูกนั่นเองค่ะ เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายถามว่าพลอยยืนดูครูถือของ นักเรียนคิดว่าพลอยเป็นเด็กกตัญญูไหมคะ ถ้าคิดว่าใช่ให้ตอบถูก แต่ถ้าไม่ให้ตอบผิดนะคะเรามาเฉลยกันนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผิดนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้พอจะเข้าใจเนื้อหาไหมเอ่ย กลับไปทบทวนด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ